สวัสดีหนุ่มเมืองเก่า
สวัสดีครับคุณยาย
โธ่ไปเฮ็ดหยังมาน้อบ่พ้อกันสิบมื้อมารอขึ้นกว่าเก่าแท้ห่วยบ่แม่นจ่อยลงซั่นบ่นี่หน้าทั้งดังคมได้ยายว่าเบิงเบิงเบิงบ่ายมึงพุ่งมึงกันดู ห่วยพุ่งกะบ่มีบ่แม่นไปกินยาลดความอ้วนมาบ่คือได้หุ่นดีไว้แท้
โอ้ยบ่ล่ะครับยาย ไปพ้อของดีมาสั่นตัวครับ และก็บ่ต้องเว้าถึงยาลดความอ้วนเลยครับ อยากจ่อยปานใดผมก็บ่เอาดอก สำหรับผมแล้วต้องสมุนไพรเท่านั้นครับยาย
อย่ามันคืออีหยังเป่าสู่ยายฟังมึงกันดูเพื่อได้หุ่นดีมีผู้บ่าวทำหน่อยมามักคือกันท่านดอกว่า
บ่ยากครับยาย สาเหตุที่คนเฮาอ้วนก็มาจากพฤติกรรมต่างๆบ่ว่าสิเป็นการกินจุบกินจิบกินบ่เป็นเวลา หรือเวลากินก็กินหลายจนลืมเนื้อลืมโต น้ำแต่ละมื้อก็กินน้อยกำลังกายก็บ่ค่อยออกท้องก็ผูกเครียดก็เครียด อารมณ์แปรปรวนเฮ็ดให้อยากกินหลายขึ้นกว่าเก่านอนก็น้อยพักผ่อนก็บ่ค่อยเพียงพอหรือแม้กระทั่งปัจจัยต่างๆที่หลีกเลี่ยงบ่ได้อีกหลายอย่างได้ล่ะครับยาย และยายครับฮู้บ่ว่าโรคอ้วนนี่เป็นต้นเหตุของโรคร้ายต่างๆที่จะตามมานำได้ครับ
ท่านจิละ
แม่นครับบ่ว่าสิเป็นการมีไขมันในเลือดสูง เป็นโรคเบาหวาน มีความดันโลหิตสูง เป็นโรคหัวใจ และก็หลอดเลือด ตลอดจนโรคไขข้อ โรคเกาต์ปวดคอ ปวดเข่า หรือหยุดหายใจในขณะนอนหลับไปซื่อๆก็ได้เด้ครับ
ปาติโทมันปานนั่นติละ
แม่นครับ
ลาสรุปว่าไอ้ที่เบ้ามันทั้งเบิดนี่ไปเฮ็ดอีหยังมาก็เดียวนี่ของดีของดีอยากสิฮู้ละได้
อ๋อครับ กับผมไปกินผลิตภัณฑ์ KT new Plus จาก เค ที เป็นสมุนไพรสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีสารเคมีเจือปนบ่มีผลข้างเคียง ปลอดภัยบ่มี yo-yo effect หลังจากที่หยุดทานน้ำหนักลดแล้วบ่กลับมาอ้วนอีก และที่สำคัญสุขภาพผมดีขึ้นครับยาย เพราะว่าหยังสันติครับก็เพราะว่าหลังจากที่ผมกินแล้วชุดที่หนึ่งผ่านไปจากน้ำหนักโตก่อนกินเจ็ดสิบสองกิโลผมกินได้สิบมื้อน้ำหนักโตลดลงไปที่หกสิบห้ากิโลและก็หลังจากนั้นผมก็หยุดกินได้ประมาณเดือนกว่าน้ำหนักผมก็ทรงโตบ่ขึ้นบ่ลงอีกระบบขับถ่ายก็ดีนอนหลับกับปกติหายใจก็คล่องคล่องเนื้อคล่องโตดีและพอผมมากินต่อสุดที่สองเริ่มกินน้ำหนักโตก็อยู่ที่ หกสิบสี่จุดหนึ่ง แสดงว่าน้ำหนักผมลดลงมาอีกเก้าขีดครับยายและมื้อนี้ที่ยายเห็นผมน่ะกินได้แล้วสองมื้อน้ำหนักผมสั่งได้ หกสิบสามจุดห้า กิโลก็บ่เห็นว่ามีอีหยังผิดปกติได้ล่ะครับแข็งแรงดีคือเก่าแฮงหล่อกว่าเก่า
อ้าวเชื่ออะไรเห็นป่านนี้แล้วคันเกิดพี่เกิดน้องเป็นสนอกสนใจฟังแล้วอยากสิสั่งซื้ออยู่ไสล่ะล่ะ
อ๋อครับโทรไปที่สถานีที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับหรือว่าจะโทรมาปรึกษาพูดคุยกับผมก่อนได้จังสิได้สอจังสิได้ถามว่าเพิ่นอยู่ใกล้สถานีใดจังสิได้บอกไปซื้อถือที่ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หก ย้ำเด้อครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หก เฮ็ดหยังล่ะครับยาย
เอ้ากะสิฟ้าวโทษตันตัวย่านมันเบิดบ่ได้กินท่านเพิ่นเฮ็ดจังไดแล้ว
สิโทรให้หยังครับผมก็ยืนอยู่นี่
สิโทรจองไว้บ่ได้เอาเงินมา
โอ้ยจะแม่นเล่าคัก